สมชื่อร้านหมูกระทะติดไฟเวอร์ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มคือจึ้งนะปรุงแล้วใส่พริกกระเทียม อืม นี่เพื่อความสัวเว้ยเพื่อความแซ่บและนัว นี่มากับแฟนอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ไฟกำใหญ่มาก อันนี้เป็นเจ้าของเส้นเลือดหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้ววันนี้จะเลือกไปไหนอะ
อ่าอยู่ไหนไม่รู้ หายแล้ววันนี้เทคยาคมกินอะไรกลัวค่ะ
วันนี้เส้นเลือดหาย กระทะคือแบบจึ้งเกินแป๊บเดียวคือแบบสุก นี่สมชื่อร้านหมูกระทะติดไฟเวอร์ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มคือจึ้งนะปรุงแล้วใส่พริกกระเทียม อืม เอาเลย กินเลยฉ่ำ
เลิศอ่ะ
อืม หิวใจในวันที่แห้งได้ดีมาก ตกใจนึกว่าล้อจะเหลือมา หมูกระทะที่ถูกต้อง มันจะต้องเป็นสามชั้นที่เกียมแบบนี้ โอ้ย ดูย่าตั้งแต่ ห่วย สร้างเว้ย แล้วนี่มึงยังไม่ถึงอีกเหรอ มึงมาตั้งไกลแล้วนะ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปไหว้พระพิฆเนศกัน ตัวนะขอน้ำแข็งมาล้างมือซะหน่อยค่ะจะได้มีที่ยืนล้างมือ อ๋อ มันมีอ่างล้างมือ อะไรคะ
มาทำอะไรคะ
มารอ
รอรถเหรอคะ
รอทั่วไป มา มาอยู่นานแล้ว
ขาจรเหรอคะ
อะไรคะ
ขาจรเหรอคะ
เนี่ยเดี๋ยว ห้าทุ่มครึ่งเดี๋ยวขาประจำจะมาแล้วแต่รอแป๊บนึง เอาพี่ ขาประจำไปแล้ว เห็นไหมเนี่ยหนูรอ ต้องมาคุยทีหลังอย่าชวนคุยนะขาประจำไปแล้วเนี่ย เสียรอบ กลับบ้านดีกว่า รำคาญมาก ทีหลังอย่ามาชวนคุยอีกนะ ไปก่อนนะ